สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำสำหรับท่านที่สร้างบ้านใหม่นะครับ อันนี้เราจะเน้นคือช่องผมนี่จะเน้นงานห้องน้ำเป็นหลักนะครับ เป็นประเด็นหลักเลยนะครับผม ที่เห็นก่อนหน้าคือ วันนี้ ที่ภาพก่อนหน้าคือวันนี้เรามีเรื่องที่จะบอกนะครับผม มีแนะนำตัวอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ที่สำหรับท่านที่ทำห้องน้ำใหม่นะครับผมนั่นคือข้อต่อนะครับ ข้อต่อปีกนะครับ ข้อต่อปีกหรือว่าข้อต่อ flashing นะครับผม นะฮะ ข้อต่อ flashing นี่ก็จะเป็นประมาณว่า สำหรับท่านที่เทโครงสร้างใหม่ในห้องน้ำนะครับผมมันจะ flashing นี่เป็นจากกลางปีกนะครับ ดูภาพก่อนหน้านะครับผม แล้วเดี๋ยวสักพักก็มาติดตามดูนะครับว่า flashing จะวางยังไงนะฮะ คือมันกันน้ำนะครับ ปีกปีกข้อต่อ flashing เนี่ยเขาจะมีปีกนะครับ เพื่อกันน้ำลงครับ ลักษณะของการออกแบบนะครับผมออกแบบตามไหลตามท่อมาแล้วก็จะปีกนะฮะ น้ำนี่จะพันไปเนี่ย ก็คือคำนวณว่าน้ำลงมาปุ๊บแล้วก็มากระจายมาปีก แล้วก็ลงมาอย่างนี้ครับ คือ ลักษณะการไหลของน้ำเนี่ย มันจะไหลยากนะครับ มันจะซึมยากนะครับสำหรับงานที่รั่วนะฮะ ห้องน้ำที่มีปัญหาตามคอนโดเดิมๆนะครับ สังเกตดูถ้าเปิดฝ้าดูครับ หรือว่ามีคราบน้ำนะครับผม ตามฝ้าหรือตามอะไรนะท่านเปิดดูนะครับ นั่นคือ การทำงานที่ล้มเหลวนะครับผม การวางงานที่ล้มเหลว ปัจจุบันนี้ข้อต่อ flashing นี่เอ่อ มันจะเป็นทางเลือกใหม่นะครับ คือไม่แพงมากนะครับ ไม่ต้องซื้อ สำหรับท่านที่ประหยัดนะครับผมสำหรับทำห้องน้ำใหม่ ห้องน้ำที่เท ท่านที่สร้างบ้านใหม่นะครับผม เป็นข้อต่อที่ว่าไม่แพงมากนะครับ เป็น พี วี ซี นะครับ เป็นปีกนะครับผม เป็นปีกนะฮะ เป็นปีกนะครับ การวางก็ไม่ยากนะครับผม บางช่างเนี่ย ช่างบางท่านเนี่ย เดี๋ยวผมจะมีภาพนะฮะ ภาพต่อไปนะฮะ วางผิดวางถูกนะครับผม ข้อต่อ flashing เนี่ยฮะ ข้อต่อ flashing เนี่ยเขาจะวางอยู่อ่า อยู่อ่า อยู่ชั้นคอนกรีตนะครับผม ให้อยู่กลางชั้นคอนกรีตมากที่สุดนะครับ หรือว่าอย่า ลึกสุดก็อย่าอย่าอย่าต่ำกว่าห้าเซนติเมตรหรือสูงสุดนะครับผม นะฮะ เชิญทุกท่านติดตามได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีอีกอย่างหนึ่งที่มาบอกกันว่า วิธีต่อและจบงานเราจะจบยังไงนะครับผมทางเลือกใหม่นะครับผมสำหรับท่านที่ประหยัดงบประมาณและ สร้างบ้านใหม่นะครับเชิญติดต่อตามได้เลยครับผม ครับการวางข้อต่อ flashing นะครับผมสำหรับท่อส้วมนะครับท่อส้วมฟอร์เดนนะครับข้อต่อ flashing เนี่ยจะมีสองอย่างครับแบบสั้นนะครับเป็นข้อต่อสั้นนะครับอันนี้เขาก็มา ทำ ทำมือนะครับผมแบบสั้นแล้วก็แบบยาวนะครับผมสำหรับท่านที่ซื้อแบบสั้นก็จะเป็นพวกท่อน้ำทิ้งนะครับแบบยาวอาจเป็นท่อ ท่อ สิบสามจุดห้า นะครับคือท่อ น้ำดีนะครับผมสามนิ้วสี่นิ้วนะครับผมมีทุกอย่างนะครับวิธีต่อนะครับผมถ้าวางแล้วมันต่ำก็ซื้อข้อต่อใหม่ตัวนะครับมาทากาวแล้วต่อนะครับผม นะฮะมาต่อนะครับเนี่ยน้ำมันจะไหลไปยาก วิธีการวิถีทางของน้ำนะครับผมสำหรับการวางเสร็จนะครับถ้าเหล็กไม่ถี่พอให้เสริมอ่าเป็นเป็นก้างปลานะครับผมเหล็กตัดประมาณห้าสิบเซนก็วางโครงฟางเป็นก้างปลานะครับเป็นเป็นรูป สี่เหลี่ยมนะฮะนี่การจบงานนะครับก็อยู่ประมาณนี้ผมต่อง่ายนะครับรับรองไม่มีรั่วนะครับ สำหรับทุกท่านที่มีปัญหานะครับหรือว่าใช้ยังไม่เป็นนะครับให้ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ช่องทางช่องเรายินดีรับใช้ทุกท่านนะครับสุดท้ายขอให้ท่านมีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับขอให้ มีชีวิตที่ดีนะครับโรคภัยอย่าได้มาเยือนนะครับผมสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ